อันนี้มีดเดียวใช่ไหม
อันนี้มีดเดียวค่ะ
โอเค
อันนี้ยางปอกกี่มีดครับนี่ยางสีมีด นี่ยางสีมีดนะครับเดี๋ยวดูนี่นะครับนี่ยางสีมีดสีมีดสองถ้วยนี่เลยนะครับ
ก็ได้เพิ่มมา4-5แกนเดี๋ยวนี้นะ
ครับครับ อย่างเช่นว่าต้นนี้นี่แต่ก่อนนี่บ่ได้เลยแม่แต่นึ่งเนาะ
แต่หนึ่งเดี๋ยวได้ก็ได้3-4ก๊อกกันเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวนี้นี่กี่มีดเต็มก๊อกครับแม่ตัวนี้ต้นนี้
สี่กี่มีดนะ2 มีดได้กะ
สองมีดก็เต็มก๊อกแล้วครับ
2 มีด
โอ้
สวัสดีครับผมคมชัยเวเลสนะครับศูนย์ ปุ๋ยเอเวอเรสต์หนองคอกครับอำเภอท่าตะเกียบวันนี้มาดูผลงานเอเวอเรสต์ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ของน้อง
ทิชากร
ทิชากรอยู่จังหวัด
อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
อำเภอสนามชัยเขต
เนาะวันนี้มีโอกาสมาถามว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เอเวอเรสต์นี้ ตอบโจทย์ดีไหม
ดีค่ะน้ำหนักเพิ่มขึ้นหน้านิ่มกรีดง่าย
ง่าย
น้ำหนักดีนี่
อันนี้มีดเดียวใช่ไหม
อันนี้มีดเดียวค่ะ
โอเค
ตอนที่ว่าเราไม่เคยใช้เนี่ยมันเป็นยังไงคะน้ำหนัก
น้ำหนักไม่ค่อยดีน้ำยางไม่ค่อยออกหน้าก็จะแข็ง พอใช้ตัวนี้แล้วเอเวอเรสต์เนี่ยหน้าจะนิ่มน้ำหนักเพิ่มดี
ประมาณกี่กิโลคะขึ้นมา
เพิ่มประมาณ200กว่าโล ต่อหนึ่งครั้งที่เราขายเงี้ยเราขายก็ ครั้งหนึ่งก็3 มีดมั่ง4 มีดมั่งก็จะได้600-700 800 โล
โอเคเนาะ
สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์ตเอเวอเรสต์นะครับศูนย์อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ได้มา ติดตามสอบถามเยี่ยมชมสวนพ่อตุ๋ยนะครับบ้านหน้าม้านะครับตำบลสถานอำเภอเชียงของอันนี้ยางปอกกี่มีดครับนี่ยางสีมีด นี่ยางสีมีดนะครับเดี๋ยวดูนี่นะครับนี่ยางสีมีดสีมีดสองถ้วยนี่เลยนะครับจากตะกอนเคยได้ไหมครับป่อ
ก่อนนั้นเบิกเคยได้ตั้งแต่ใจนี่ก็ รู้สึกว่าได้มา น้ำก็นิ่มด้วยแหละ
เดี๋ยวมาดูหลายๆต้นเลยครับเดี๋ยวมาผมจุเห็นว่ามาดูนี่นะครับป่อ นี่กับสีมีดเหมือนกันเนาะนี่
สีมีดเขาละ
อ๋อครับนี่ นี่กับสีมีดครับยางสีมีดยางป่อมีตื้อมดกี่ต้นครับมดนี่กาสวนนี่
ก็สวนนี่300
300กว่าต้นเก็บขายได้กี่กิโล
เก็บขายก็สวนนี่ได้5 เข่ง
5 เข่งกี่กิโลป่ะ
5 เข่งมันเข่งละ30 กิโล
5 เข่ง กี่กิโลรวมหมดเลย
รวมหมด5 เข่งนี่30 กิโลเนาะ
กี่กิโลป่ะ
3 5 550
150 โล
150
150 โลตั้งที่ใจผมเนี่ยได้150 โลที่ว่าบัตรแจ้ผมรอถึงเหรอ
มันได้4 เข่งเนาะ
4 เข่งอ๋อ ครับผมแล้วได้4 เข่งมันมาเพิ่มหน่อยแต่เจ้าเพิ่มนี่เพิ่มใจเอเวอเรสต์เพิ่ม
ครับ
ผมขอ
5 เข่งเจ็ด5 เข่งไป รู้สึกว่ามันดีถ้าว่า เตี่ยวไปขายนี่5 เข่งนี่นะครับถ้า5 เข่งนี่อันนี้มันจะได้ 30 กิโลหักแล้วเต็มแทบ
อ๋อครับ
เตียปอคิดนะมันก็เป็นจับเอาจับเอาเตียมัน30ปลาย
ครับ
ที่ของเขานี่เตียคิดของเขานี่ของเขาหมดถึง
เป็นจะได้ของครับกัน
ตั้งแต่ใจปุ๋ยมานี่มันก็ได้ผลผลิตดีมาน้อย
ครับ
จาก8แกนก็ได้10 34แกน
ครับแต่ก่อนเป็นจี้ก็ครับแม่ก่อนใจ
ก็ได้7-8แกนหมดได้
บ่ได้นะแม่เนาะหลังใจนี่เห็นความแตกต่างไหมเนาะ
ครับต่างก็ได้เพิ่มมา4-5แกนเดี๋ยวนี้นะ
ครับครับ อย่างเช่นว่าต้นนี้นี่แต่ก่อนนี่บ่ได้เลยแม่แต่นึ่งเนาะ
แต่นึ่งก็ได้3-4ก๊อกเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้นี่กี่มีดเต็มก๊อกครับแม่ตอนนี้
สี่กี่มีดนะ2 มีดเลยค่ะ
2 มีดก็เต็มก๊อกแล้วครับโอ้จากที่แต่ก่อนนี่แต่นึ่งบ่ไข่ออกไปเนาะ ครับโอ้เดี๋ยวนี้เป็นก๊อกเล็กกึ่ง ครับเต็มแล้วนะครับ2 มีดถึง3 มีดก็เต็มแล้วไหมเนาะ
2 มีดก็เต็มแล้ว
ครับ
แม่ที่ว่าแม่ขายได้20,000 ปลายนี่มียางกี่ต้นก็แม่
ครับ
1,200
1,200 ต้นไหมเนาะ ขายได้ 12,000 ไหมเนาะ
ขายได้20,000 ปลาย
20,000 ปลายแล้วไหมล่ะ
เทียบ 22,000
22,000โอเคครับคือว่าเพิ่มขึ้นนักไหมเนาะ ครับ ครับแม่มีอยากจะฝากถึงเกษตรกรสวนยางของเทิงนะครับ
ถ้าคนแล้วบนใจก็ให้ได้ใจไป ปุ๋ยเอเวอเรสต์โอทู ได้ผลผลิตดีน้อย ฝากเจ้าสวนยาง
ครับ ครับบ่เจียต้องร้องพอไหมเนาะ
คนแล้วบ่เจียก็ร้องบ่ร้องก็บ่ฮู้
โอเคครับจะได้ก็วันนี้ก็ขอบคุณ แม่ย้ายมากนะครับผมครับครับขอบคุณครับ
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้จริง อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองที่จะเพิ่มผลผลิตน้ำยางพาราฟื้นฟูต้นยางเปลือกแข็งรักษาต้นยางหน้าตายคิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอร์